สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาเล่นแมป EVADE นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังรอเขาเลือก ตอนนี้ก็เริ่มเลย แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ผมอยู่ไหน ถ้าผู้ชมเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ด้วยเลยครับ ตอนนี้ผมก็ต้องหนีก่อน แล้วเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าผีไปอยู่ไหน อันไงทุกคน ผมเห็นผีแล้วทุกคน ผมกดอะไรเนี่ย ตรงนี้ครับทุกคน นี่ผมก็ไม่เคยช่วยใครเลย ล้มลงแล้ว ผมจะไปช่วยใคร ก็ว่าอยู่แต่ทำไมด่านนี้ทำไมเขามาอยู่ตรงนี้ อุ้ย มีคนช่วยผมเลยทุกคน แต่ไปเขาโอเคมันน่าจะติดบั๊กนะครับทุกคน นั่นไง มันติดบั๊ก ช่วยเร็วช่วยฉันหน่อย ยังไม่ได้เกิดถึงไหนเลยผมไปแล้วอะ ทุกคนครับไม่มีใครช่วยผมเลย โอ๊ยจบแล้วเหรอ ทุกคนจบแล้ว โอ้ยทุกคนจบแล้ว ตายแล้วครับทุกคน อันนี้ผมถ่าย5 นาทีเลยเหรอ นี่ผมจะไม่เปิดเพลงนะ เฮ้ยบิตบีทว่ะทุกคน อ้าวผมกดอะไรเนี่ย ผมดูเขาอยู่ วัน เขาไม่ได้ตายเลยครับเขายืน AFK อยู่ตรงเนี้ย เขายืน AFK AFK timing คลิปของ ถ้าทุกคนไม่ชอบคลิปนี้ผมก็ไม่เป็นอะไรนะแต่ขอให้ท่านผู้ชมดู ที่ตรงนี้คลิปขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเลย เล่นแบบฆาตกรต่อเดี๋ยวผมถ่ายคลิปโอเคนะครับ